นะครับ ซื้อเสื้อนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นคุณยายแดงยืดนะ ซื้อให้ได้เบียร์ได้เบียร์โอยูใส่
เชิญพวกป้าๆมานั่งข้างในปะเนี่ยนั่ง
มสองนะครับมสองอยากดูหน้าก่อนต้องเอาไปอบรมก่อนนะครับมสองเนี่ย รู้สึกว่าชอบเยอะมาก
สาวสาวครูโรงเรียนกุดน้ำใส เอ้ยมองไม่เห็นมืด ย้อนแสงย้อนแสงมองไม่เห็นมืด
เอามาเลยลูก ถ่ายรูป
ไอ้เพชรดูนี่เพชร เอามาเลยถ่ายรูป เสียใจถ่ายวิดีโอ โอ้โห งานงานครบรอบ K.M.B แต่ K.M.B ไม่มีป้าย มันน่าไหมล่ะ อันนี้จุดลงทะเบียน ดูนะดูนะ งานครบรอบ K.M.B แต่ K.M.B ไม่มีป้าย
ปีหน้านะครับนโยบายโรงเรียนให้ขับมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนครับ
พ่อพ่อพ่อ
สำหรับครู
เอากุญแจรถมาแป๊บนึงจะเอาให้พี่ไปถือ สองเดี๋ยวค่อยมา
เดี๋ยวค่อยตอนทีหลังตอนเราเสร็จงาน
ถือให้ก่อน อันนั้นแค่พระสงฆ์นะไม่ได้ถ่ายรูปนะเขาบอกให้ อย่าอย่าอย่าเพิ่งตอบเดี๋ยวไปตอบทีเดียว เอาไปขโมยรองเท้าใครมาวะ หน้ามากเลยพี่เพลิน งานตัวเองแต่กลับไม่มีป้าย จอมแป๊บนึง สวัสดีจอมพี่ฝากแป๊บนึง ป้าก็ได้เอาป้าฝากแป๊บนึงป้าถือได้
ทำไงอ่ะ ให้ทำอะไรเนี่ย
ถือไว้ถือไว้
อ๋อ ไม่ร้อนเหรอ
ร้อนไหนผมเหรอไม่
อืม
โอเคดูรองประธานทุ่มเทเต็มที่
รองประธานจะมาหารถโบกกลับบ้านแล้วนะ
สวย คนช่วยจัด นี่ค่ะงานที่จะให้น้องๆเขา ฉันโอเค
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อรอเปิดงานพิธีการ เดี๋ยวจะแจกน้องคนละอัน
อ่า
ให้น้องอยู่เฉยๆเก้าสิบหกมันเด็กมันน่า
มันพอดีใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะ
เด็กมันมาไม่ครบ
เดี๋ยวอาจารย์เขาจะลองนับเด็กให้ว่ามีกี่คน
ไม่เป็นไรน่าจะพออยู่แล้วไม่ถึง
ไม่ถึงไม่เพราะว่ามาแค่ป สี่ถึงมสามไม่น่าจะถึงร้อย
กันนั่นแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอ
เพราะโรงเรียนมีร้อยเจ็ดสิบคนถามแล้ว
จ้ะ พออยู่
อืม
เสื้อ
อ๋อโอเค พ่อพ่อใส่ข้างหลัง
พี่เขาจะเอาอะไรมาแจกดูสิ
ใส่ข้างหลังเสื้อ
ใครอยากได้อะไรขอบคุณค่ะด้วยนะครับ ลูกอมนะครับลูกอม คุณยายอยากได้เสื้อนะครับคุณยายเอาเบอร์อะไรนะยายไม่ได้พี่เด้อ
นี่นะคะทางโรงเรียนเขาจัดต้อนรับไปให้ มาเดี๋ยวก็จะมีวิธีการเปิดงาน
นะครับมาอีกแล้วนะฮะคุณแม่นะครับ สนใจนะครับอยากร่วมนะครับ กลุ่มด้วยนะให้ลูกให้หลานสาวนะครับน่าจะใช้เองครับม ม มสี่ เอ็ม
ท่าทางจะหมดแรง ดันยาว หมดแรง พอพอกับพี่สองวันแล้ว
นะครับขอบพระคุณผู้ปกครองนะครับทุกคนนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
พี่สองคืนแล้วพี่ยังไม่ได้ ไม่ถึงกี่โมงอ่ะ
ซึ่ง
ถึงสักพัก
กลุ่ม เคเอ็ม
ช่วง
บี นะครับวันนี้นะครับได้เดินทางมานะครับในโครงการมอบทุนการศึกษา
แปดโมง
พี่ไม่ไหวอ่ะไปจอดนอนตรงปั๊มก่อน
ครั้งที่หนึ่ง นะครับยังไงทางโรงเรียนบ้านกุดสายจานบกน้อยนะครับยินดีต้อนรับนะ
ไม่ไหว
คณะกลุ่ม K M B นะครับด้วยความยินดียิ่งนะฮะตอนนี้ผู้ปกครองเราสนใจมากเลยนะฮะ นะแล้วก็ต้องขอประทานอภัยด้วยที่นักเรียนของเรานั้นไม่สามารถมาร่วมงานได้หมดนะเนื่องจากว่าติดอบรมด้วยบางส่วน นะครับ แต่ว่าก็มีความยินดีครับตอนนี้ทางผู้ปกครองนะครับ ยินดีร่วมนะครับสมทบทุนนะครับมาอีกแล้วนะหนึ่งตัว เบญญาภาสง่าทรัพย์นะอ่าเห็นไหมลูกศิษย์ของเราน่าจะไซส์ S ครับ yes yes
S S ไม่ไม่มีแล้วน่าจะน่าจะเหลือแต่ตัวใหญ่
หมดแล้วล่ะ
เอ็ม แอล เอ็ม แอล เท่ากับ
เท่ากับ M เนี่ย เท่า เอ็ม แอล ป่ะไม่ใช่
ไหนเบญญาภามาหรือเปล่า อ่าเบญญาภามาโชว์ตัวหน่อยดิ อ่า
โอ้ยน้องใส่ได้ เอ็ม แอล
นะครับได้ไหมครับ
เนี่ยเท่ากับพี่เขาอะ
เอ็มแอลได้ไหมครับ อ่าได้อ่าใส่ก็ได้ครับเอาไว้ใส่ปีต่อไปเลยลูก อ่านะครับ
โตขึ้นข้างหน้าอยู่แล้ว
รายได้นะส่วนหนึ่งเข้าที่โครงการเลยนะครับรายได้ที่ได้จากผู้ปกครองนะครับ อ่าโอเคนะขอบคุณอย่างสูงยิ่งเลยนะครับสำหรับผู้ปกครองนะครับที่ร่วมสนับสนุนในโครงการนี้นะ
กินข้าวยังอ่ะ
เอาเราจะรออยู่สักพักนะเพราะว่ากลุ่มของเรานั้นกำลังทยอยกันมานะครับกำลังแล้วนะกำลังแล้วนะครับ อ่าก็ต้อง รออีกสักพักหนึ่งตอนนี้ท่านประธานก็มาถึงแล้วนะครับรวมไปถึงท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับท่าน กำนันนะครับ ตำบลกุดน้ำใส นะครับตอนนี้
อันนี้ใช่ไหมฟีโน่สี่ร้อย
นะครับแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านกุดน้ำใสจานบกน้อย นะครับก็มาร่วมต้อนรับคณะกลุ่มเค
อันนี้ใช่ไหมคะหน้าตาฟีโน่สี่ร้อย
เอ็มบี นะครับด้วยความยินดียิ่งนะครับ เชิญได้เลยนะท่านผู้ปกครองนะฮะ เป็นครั้งที่หนึ่งเลยนะครับโรงเรียนเราก็โอ้โหรู้สึกประทับใจแล้วก็ปลาบปลื้มอย่างยิ่งเลยนะครับ
เต็มที่เลยบิดเต็มที่เลย
ที่ ดูบรรยากาศนะครับ ทางกลุ่มของเรา เค เอ็ม บี นะครับ
ที่เหลือล็อกไว้
ผู้ปกครองก็อยากเห็นนะรถมินิไบค์นี่เป็นยังไงนะ เอาเลยเด้อล่ะมาลูกหลานเห็นรถนี่สิเตรียมเงินไปเด้อผู้ปกครองเลย เตรียมเงินไปได้หลาย
อ่ากำลังเข้ามาอีกประมาณสองร้อยคันนะคะ สี่ล้อไงคะสองร้อยคันสี่ล้อ โอ้ย เน็ต หาใส่ไงมาเปลี่ยนไหนแน่เฮ็ดเพลอเพลอ <laughs> สั่นกุลุดกุลุดอยู่ น้องอุบลยังไม่เข้ามาใช่ไหม
น่าจะเออโดมไปรับ
ที่รวมอยู่ข้างหน้า เขารวมอยู่หน้าโรงเรียนแต่เขารอเพื่อนเขาอยู่ไง
อ๋อ
รู้สึกจะอยู่หน้าโรงเรียนประมาณหกคันห้าหกคันเจ็ดคัน
วันนี้พิธีก็ นำของมานะครับเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อที่จะได้มามอบให้กับพวกเรานะครับสิ่งที่เห็นนะครับเป็นประจักษ์นะครับศิษย์เก่าก็คือ ฟุตบอล ฟุตบอลวอลเลย์บอลนะครับที่เป็นกีฬาเด่นของรวมน้ำใจจารบกน้อยนะครับที่พี่เคยเล่นกีฬาก็รู้สึกว่าคิดถึงรุ่นน้องนะครับ ลูกฟุตบอลนะครับวอลเลย์บอลเนี่ยเยอะเลยนะครับ
โอเคค่ะ พี่สั่งไซส์มาผิดไง เพราะเขามามาเปลี่ยนชุดแรกเป็นไซส์เล็ก แต่พอมาสั่งชุดสองเขาทำไซส์ฝรั่งมาให้
ลืมว่าเขาซื้อเขาซื้อเสื้อนะเอา เอาสติกเกอร์ใส่ไปด้วยใบหนึ่งก็ได้
เออ
เพราะว่าทุกบ้านมันมีรถอยู่แล้วแหละ
มาอีกแล้วนะมาอีกกลุ่มแล้วนะครับ
ถูก ถูก เดินแจกเลยหนู
เคเอ็ม บี
เมื่อกี้ที่เขาซื้อไปเดินแจกเลย
นะครับเดี๋ยว คงจะให้ประธานกลุ่มมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับกลุ่ม K M B ว่าเป็นยังไงแต่โรงเรียนเรามีตัวย่อ เค เจ บี นะฮะสังเกตเค
ช่างเข้ากันเข้ากัน
เจ บีนะโรงเรียนเรานะฮะตัวย่อนะ เค เจ บี
จ้ะ
นะฮะกลุ่ม K M B มามอบทุนให้แม่
เปลี่ยนแม่นบ่
ไม่น่าเชื่อนะฮะ
เอาไว้แล้ว
นักเรียนเดี๋ยวช่วยเสิร์ฟน้ำให้หน่อยนะครับ นักเรียนม สาม เสิร์ฟน้ำให้ผู้ปกครองด้วยนะครับ แล้วก็พี่ๆที่เพิ่งเข้ามาถึงนะครับทางโรงเรียนยินดีต้อนรับนะครับ ตัวนี้
เดี๋ยวรอน้องๆเปิดงานเดี๋ยวจะออนไลน์สดอีกทีหนึ่งนะคะ
จริงๆรู้สึกเสียดายนะ นักเรียนมสองเรานี่ชอบแต่งรถมากเลย
เดี๋ยวขอเบรกก่อน
ตอนนี้เข้าไปอบรมอยู่ที่อ่า